สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโฟอีกแล้วนะคะ ในช่วงของรอบรู้เรื่องรักออนไลน์นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะโฟ จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับประเด็นแล้วก็คำถามนะคะที่เราควรจะถามในเคสในกรณีที่แบบว่าเราคบกับหนุ่มฝรั่งไปในระยะหนึ่งที่แบบว่าคือเข้าขั้นแบบคือเข้าขั้นซีเรียสแล้วนะคะ เหมือนประมาณว่าคือตกลงคบกันแล้ว ตกลงเป็นแฟนกันแล้วอะไรนะคะ คำถามเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าคือคำถามเหล่านี้ที่โฟจะแนะนำต่อไปนี้นะคะ มันจะทำให้เราแบบว่าคือมองเห็นอนาคตได้ชัดเจนขึ้นในระดับหนึ่ง มองภาพออกในระดับหนึ่งนะคะ ว่าหนุ่มที่เราคุยอยู่เนี่ยคือ จะเป็นคนที่ใช่ 100% หรือเปล่า จะเป็นคือสเปคที่เราต้องการจริงหรือไม่นะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะคำถามเหล่านี้คือเราควรที่จะนำไปถามนำไปพูดนำไปคุยเพื่อที่ว่าเราจะได้ทำความรู้จักกับหนุ่มของเราเนี่ยมากขึ้น มองเห็นภาพอนาคตมากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คุยถ้าเราไม่ถามคำถามในเชิงแบบเป็นคำถามที่แบบ จะลองใจเขาจะลองเชิงจะดูแบบว่าสามารถที่จะ รู้บุคลิกนะคะ รู้ทัศนคตินะคะ รู้แบบว่าคือแนวทางการใช้ชีวิตของเขานะคะ ในประเด็นเหล่านี้นะคะ วันนี้โฟก็เลย มีคำถามทั้งหมดแบบว่าคือ 3 เรื่องด้วยกันนะคะ ที่เราควรที่จะถาม แล้วก็นำไปพูดคุยกับหนุ่มๆที่เราคุย นะคะ เพื่อที่จะทำให้เราได้รู้จักเขามากขึ้นนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือคำถามเรื่องลูก แต่อันนี้โฟจะไม่พูดประโยคภาษาอังกฤษนะคะ โฟจะเล่าให้ฟังนะคะ โฟจะแนะนำแค่ว่าประเด็นนี้ประเด็นนี้นะที่เราน่าที่จะคุย ควรที่จะเอาไปคุยนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือเป็นคำถามเรื่องลูก เพราะว่าทำไมจะต้องถามเรื่องลูก อย่างที่โฟเคยเล่าไปอะค่ะว่าคือบางที เราอาจจะเป็นแบบเป็นแม่ม่ายลูกติดอะอย่างโฟมีลูกหนึ่งนะคะ เราเคยแต่งงานมาแล้ว เรามีลูกแล้วนะคะ เราไม่ต้องการที่จะแบบว่า คบคนที่ คือฝรั่ง ที่จะอยากจะมีลูกอีกอะไรเงี้ยนะคะ หรือนะคะฝรั่ง เขามีความต้องการในเรื่องลูกเนี่ยคือตรงกับเราไหมนะคะ คือซึ่งตรงนี้นะคะมันก็เลยเป็นประเด็นที่เราจะต้องแบบว่าคือมีแทรกเข้ามาพูดคุยนะคะ ในช่วงที่แบบว่าคือเริ่มคบกันแบบเข้าไปในขั้นแบบจริงจังแล้วอะไรเงี้ย เราจะต้องเปิดใจคือจะต้องเริ่มเปิดใจคุยกันละว่า คุณมีความต้องการแบบไหนนะคะ คุณต้องการจะมีลูกอีกไหม หรือว่าคุณไม่ต้องการที่จะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการถามคำถามเรื่องลูกเนี่ย มันจะโยงไปถึงแบบถึงประเด็นสมมุติว่าคุณ คุยคุยไปคุณไม่ได้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วทีนี้พอแต่งงานกันไป กลายเป็นว่าเกิดปัญหาครอบครัวแบบว่า แบบมีปัญหาพ่อมีปัญหากับลูกเลี้ยง มีปัญหาเกี่ยวกับลูกติดอะไรเงี้ยคือมันกลายเป็นว่าแบบ นะแทนที่เราจะแก้ปัญหาตั้งแต่แบบว่าคือเขาเรียกว่าอะไรวัวหายแล้วค่อยมาล้อมคอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่แบบว่าเราควรที่จะบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆเราควรที่จะพึงแบบว่านึกถึงนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ ก็โอเค ประเด็นที่หนึ่งก็คือประเด็นเรื่องลูกนะคะ เรื่องที่สองก็คือถามเรื่องสังคม ถามเรื่องสังคมถามทำไมจุดนี้สำคัญมาก เพราะว่าหนึ่งคือ ถ้าไลฟ์สไตล์ของเรากับเขาต่างกันนะคะ เราไม่ทำความรู้จักกับเขาให้มากพอเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องสังคมว่า เอ๊ะเขาเนี่ยเป็นคนติดเพื่อนมากไหม อะไรยังไง ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะ เวลาที่ ตัดสินใจแต่งงานกันไปอยู่กินกันไปกับกลายเป็นมีปัญหานะคะ สมมุติว่า เอ้ยเขา เอ้ยขอโทษค่ะ คือเขาเป็นคนแบบอุ้ยสังคมจ๋าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่เราเนี่ยเป็นคนชอบอยู่แบบสันโดษอะไรเงี้ย คือแบบชอบ เรียกว่ามีโลกส่วนตัวเราชอบอยู่แบบเงียบๆ เราไม่ชอบเที่ยวกลางคืน เราไม่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้เราก็ควรที่จะแบบว่าคือถามพูดคุยกันนะ อย่างเดี๋ยวโฟยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ อย่างคำถามที่เราควรจะถามคือถามเขาเหมือนประมาณว่า How much do you want social life เหมือนประมาณว่า คุณชอบสังคมมากแค่ไหน คุณชอบเข้าสังคมมากน้อยแค่ไหน เรื่องสังคมเนี่ยมีความสำคัญกับคุณมากมากแค่ไหน คุณเป็นคนติดเพื่อนไหมคำถามเนี้ยค่ะ คุณเป็นคนติดเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราควรที่จะถามเปิดประเด็นเพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่าหนุ่มคนนี้เป็นยังไง เป็นคนชอบเข้าสังคม ถ้าเขาบอกว่าเอ้ยไม่นะ คือจริง ๆ ฉันก็ไม่ค่อยแบบ คือไม่ค่อยติดเพื่อนมากเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้แบบสำคัญมากอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงว่าแบบ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเจอเพื่อนทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์อะไรเงี้ยไม่จำเป็นที่ต้องไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือฉันเป็นคนชอบแบบชอบอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ย คือถ้าเขาพูดมาแบบนี้เราก็แบบถ้ามาตรงสเปคเราอะไรเงี้ยนะคะ แสดงว่าคุยกันได้ต่อ แต่ถ้าตัวเราเองเราเป็นคนแบบว่าคือโซเชียลอะไรเงี้ยเราติดเพื่อน แต่ถ้าผู้ชายหนุ่มคนนี้บอกว่าคือไม่นะ คือฉันเป็นคนแบบว่า เป็นคนติดบ้านชอบอยู่แบบชอบอยู่บ้านอะไรเงี้ย แต่เราแบบเป็นคนชอบแบบว่าโซเชียลเราติดเพื่อนเราแบบชอบมีสังคมอะไรเงี้ย มันก็เป็นข้อให้เราคิดแล้วอะค่ะว่าเอ๊ะจะไปต่อดีไหมสไตล์เราจะไปกันได้หรือเปล่า มันก็เป็นข้อหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่าแบบ ฉุกคิดขึ้นมาได้อะไรเงี้ย คือเพื่อที่จะแบบค่อยๆแบบดูเขาต่อไป คือมันจะใช่หรือไม่ใช่เราก็จะได้แบบคือได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เพื่อแบบเป็นการสร้างเขาเรียกว่า คือสร้างความมั่นใจ สร้างความมั่นคง ในอนาคต คือสร้างความมั่นใจให้กับเราว่าหนุ่มคนนี้เป็นยังไง หน้าที่การงานเขา เป็นแบบไหนนะคะ ในเรื่องของแบบ หนี้สินอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถถามได้คุยได้นะคะ เรื่องแบบนี้เพราะว่าหนึ่งคือจริงๆแล้วคือฝรั่งเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าคือค่อนข้างที่จะเปิดใจนะเหมือนประมาณว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องดูสไตล์นะคะ ดูว่าเอ๊ะเราคบกันไปถึงขั้นไหนแล้วเขาเปิดกับเรามากน้อยแค่ไหน ในช่วงจังหวะที่เราจะถามหรือที่เราจะพูดในประเด็นเหล่านี้มันก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยนะคะที่พี่โฟเอามาแนะนำเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่แบบว่าคือเรื่องแบบอุ้ยเสียมารยาทหรือเปล่าจะไปถามเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรเขามันไม่ใช่ค่ะ คือฝรั่งเนี่ยเขาเปิดใจถ้าเราจะคบกันจริงๆ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะคะ ต้องมีความมั่นใจด้วยว่าเอ้ยเรากับเขาเนี่ยคบกันถึงขั้นไหนแล้ว คือต้องมีความชัดเจนถึงขั้นที่ว่าคุณคบกันไปถึงขั้นซีเรียสแล้วอ่ะมันถึงจะสามารถถามคำถามถามประเด็นเหล่านี้ได้อะไรเงี้ย แต่อันนี้นะคะก็คือเรื่อง ของแบบเรื่องของหนี้สินอะไรเงี้ย คือเราสามารถถามได้นะว่าคือคุณ คือ are you in debt อะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าเออคุณมีหนี้สินหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณแบบว่าคือ financial คุณเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคุณต้องรับผิดชอบอะไรบ้างคะอะไรเงี้ยคือมันต้องมีแบบว่าคือลักษณะการคุยอะคำถามแต่คือโฟก็ไม่สามารถที่จะ discover ให้ได้ว่า คือใช้คำถามคำไหนอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยคือตรงนี้มันขึ้นอยู่กับสไตล์ของผู้ชายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราจะต้องดูแต่ว่าคือสิ่งเหล่านี้มันจำเป็นกับเรามากนะคะ ที่เราจะต้องถามว่าเออเขาเป็นยังไงแบบเออคือเขามีภาระหนี้สินอะไรมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยคือเราสามารถที่จะถามได้ ถามเกี่ยวกับเรื่องงาน อย่างประมาณว่าเอองานคุณเป็นแบบไหน งานอะไรที่คุณชอบ คุณชอบงานที่คุณทำอยู่หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยคือซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เรารู้ได้ว่า ผู้ชายคนนี้เขา มีทัศนคติในการใช้ชีวิตยังไง ทัศนคติในการทำงานยังไง มีการวางแผน มีการ plan อนาคตครอบครัวแบบไหน ซึ่งตรงนี้เราจะสามารถรู้ได้ ถ้าเราคุยยกประเด็นเหล่านี้มาคุยอะค่ะ มันจะทำให้เรามองภาพออกสำหรับแบบคือคนที่เราอย่าลืมนะคะว่า คนที่เราจะฝากชีวิตไว้ คนที่เราจะต้องการที่จะแบบคือแต่งงานด้วยฝากชีวิตไว้เนี่ยคือ เราควรที่จะทำความรู้จักกับเขาให้ลึกซึ้งให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะคะ อย่างที่โฟเคยบอกไปนะคะว่า คือการที่เราจะทำความรู้จักกับคนคนหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาทั้งชีวิตนะคะ แต่สิ่งที่เราหยิบยกประเด็นนี้มาพูดกันเพื่อที่ว่าเราสามารถที่จะรู้ไลฟ์สไตล์รู้ลักษณะรู้ทัศนคติของชายหนุ่มฝรั่งในเบื้องต้น เพื่อที่แบบว่าคุณจะสามารถตัดสินใจในการเลือกคุยเลือกคบต่อไปเท่านั้นนะคะ ตรงนี้มันเป็น personal advice ก็คือมันเป็นแนวคิดแนวทาง ในการแชทในการคุยของพี่โฟนะคะโฟก็เลยแบบว่านำไอเดียนี้มาแชร์นะคะก็ถ้าคุณเห็นว่ามันมีประโยชน์นะคะก็นำไปใช้นะคะนำไปปรับใช้นำไปลองแชทดูนะคะบางทีสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นไอเดียทำให้เรามีไอเดียในการคุยในการพูดต่อไปทำให้แบบว่า conversation มันไม่ dead air นะคะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะโฟก็ถือโอกาสนะคะสวัสดีปีใหม่ไปด้วยเลยนะคะแล้วก็ ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านนะคะที่สนับสนุนช่อง รอบรู้เรื่องรักออนไลน์ของโฟนะคะที่กดติดตามแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ทุกๆไลค์ทุกๆแชร์นะคะโฟขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งใจมากๆเลยนะคะแล้วก็สำหรับปีใหม่นี้นะคะปี 2560 นะคะโฟก็ขออวยพรให้ แฟนคลับพี่ๆทุกๆคนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะมีความโชคดีร่ำรวยเงินทองแล้วก็แบบว่า มากล้นไปด้วยความสุขนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆค่ะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่นะคะในปีหน้านะคะโฟก็สัญญาว่าโฟจะนำแต่สิ่งดีๆนะคะมา นำเสนอนะคะมาบันเทิงเริงใจอาจจะมีไร้สาระบ้างอย่างนี้ก็ <laughs> เลือกดูเอานะคะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ